สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ คนที่ติดตามมาตลอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมย์พยายามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ ก็คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนค่ะ Hostilities นะคะ หมายเลข ยี่สิบหก หมายเลข ห้าสิบสอง นะคะ Goddess of the Moon ไพ่สองใบนี้ทำให้เมย์รู้สึกว่าเหมือนเซนส์คุณกำลังพยายามบอกหรือเตือนคุณในเรื่องบางเรื่องกับคนบางคนนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรแบบไม่ปกตินะคะ หรือคุณรู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งที่แบบไม่ค่อย คุณรู้สึกว่าเขาไม่น่าไว้ใจ หรือว่าแบบไม่อยากไว้ใจคนนี้อะไรเงี้ย เมย์รู้สึกว่าให้คุณเชื่อเซนส์คุณได้ เพราะว่าไพ่ Goddess of the Moon เนี่ยมันเป็นในเรื่องของสัญชาตญาณนะคะ ช่วงนี้เซนส์คุณจะแรงมากนะ ชาวราศีธาตุลม ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวนะคะ อารมณ์แปรปรวนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หมายเลข ยี่สิบหก ห้าสิบสอง อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณได้ หมายเลข ยี่สิบสี่ ค่ะ เอ่อ adjacent นะคะ possibilities นะ เมย์ไม่แน่ใจว่าเมย์อ่านคำนี้ถูกไหม ไพ่บอกว่ามันมีหนทางอื่นนะคะ มีประตูหลายๆบานที่ให้คุณเลือกนะคะ outcome หรือว่าผลลัพธ์ของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะคะ หรือเรื่องราวที่คุณคิดหรือรู้สึกอยู่ตอนนี้เนี่ย มันก็มีผลลัพธ์ไปได้หลายๆทางเหมือนกัน ให้คุณเลือกนะคะ เลือกแบบ เลือกแบบด้วยสติเนาะ ไพ่มันขึ้นมาลักษณะประมาณนั้น หรือถ้าคุณอยู่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันไม่มีความสุขนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่ามันมีประตูอีกตั้งหลายบานที่รอเปิดให้คุณอยู่ เพียงแค่คุณอาจจะต้องปิดประตูบานนี้ก่อนนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไป ดูพลังงานค่ะ Here now นะคะ หมายเลข สามสิบสอง It's time to go นะคะ หมายเลข สี่สิบห้า ถ้าเซนส์ของคุณบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องไปนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปเจอสิ่งอื่น ต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสักที มันก็ถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะ ไพ่ TikTok นะคะ ไพ่เป็นพูดในเรื่องของเวลา เวลานะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับเวลา การเร่งรีบตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีเวลาเป็นตัวกำหนดนะคะ ที่เป็นเวลาเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ไพ่บอกณตอนนี้คุณอาจจะต้องตกผลึกอยู่กับตัวเองเพื่อตัดสินใจให้ถูกต้องนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองจะต้องไป ถ้ารู้สึกว่าการไปแล้วหรือการหันหลังให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันตอบโจทย์ตัวเองมากกว่าในสิ่งใหม่ เอ้ย ถ้าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามามันตอบโจทย์หรือมันดีกว่า ไพ่บอกว่าตอนนี้มันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินหันหลังให้กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค ไหนดูซิ ต่อไปนะคะ เราจะมาเจาะลึกพลังงานของคุณโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่ก็คือไพ่ยิปซีนะคะ <laughs> คนไทยจะเรียกไพ่ยิปซีเนาะ อ่า ฝรั่งเขาจะเรียกไพ่ทาโร่นะคะ It's a tarot card นะคะ อ่า เพราะว่ามีคนถามเมย์ว่า เออ ไพ่ทาโร่กับไพ่ยิปซีต่างกันไหม เมย์รู้สึกว่าไม่ต่างค่ะ เหมือนกัน เนาะ แค่เรียกคนละอย่างเฉยๆ มี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เหมือนกันนะโอเคค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ธาตุลมเป็นยังไงบ้าง ความคิดความอ่านเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ไพ่ High Priestess กับไพ่ Goddess of the Moon นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเซนส์แรงจริงอะ ช่วงเนี้ยเซนส์คุณจะแรงมากนะคะ ถึงมากๆ มากถึงมากที่สุด ถ้าคุณคิดคุณทำแผนอะไรไว้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการลงมือทำในสิ่งที่คิดหรือสิ่งที่แพลนไว้มาแล้วในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะ บางคนอาจจะแพลนเป็นปี สอง ปีก็ได้ ช่วงเวลาของการประสบความสำเร็จค่ะ การ take action เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตคุณ การ take action เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีต่อตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก ที่เมย์พูดไปเมื่อกี้นะ พลังงานเดียวกันเลยคือการหันหลังให้กับสิ่งที่มันไม่ใช่ และไปหาสิ่งที่มันดีกว่านะคะ เชื่อเซนส์ตัวเองได้เลยว่าคุณเองจะได้เจอรักใหม่ที่ดีกว่าแน่นอน ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอน อย่างน้อยสภาพแวดล้อมใหม่ก็จะดีกว่านี้นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจเรื่องของการเดินทาง การตัดสินใจเรื่องของการโยกย้าย จะมีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้คุณรู้สึกใจฟูได้บ้าง บางคนเรื่องของการเดินทางนะ เดี๋ยวในเรื่องของการเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ การไปโฟกัสกับเรื่องราวใหม่ๆ การผจญภัยใหม่ๆในชีวิตนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ น่าจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ ขออนุญาตดูไพ่ High Priestess ค่ะ สามไม้เท้า คุณนิ่งนะคะ คุณรอ คุณวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เมย์จะบอกว่าไพ่ High Priestess แล้วขยายเป็นไพ่สามไม้เท้าเนี่ย โอกาสมาหาคุณแล้วนะคะ ขอแค่คุณแบบพร้อมที่จะ take action ขอแค่คุณพร้อมที่จะลุยกับอะไรที่คุณเองคิดหรือหวังไว้นะคะ เป็นช่วง ช่วง อ่ะ <laughs> ช่วงต้นเดือนแรกนี้นะคะ ถ้าคิดหรือแพลนอะไรไว้ให้ทำได้เลยนะ มันจะไปได้ดีนะคะ ไพ่ Magician คุณกำลังจะ manifest สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต คุณต้องการอะไร คุณ manifest สิ่งนั้น ให้คุณเองดูความคิดแล้วก็พลังงานของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ให้คิดแต่สิ่งดีๆ ให้คิดแต่สิ่งที่เป็นไปได้ อะไรที่เราโฟกัสสิ่งนั้นก็จะเติบโตนะคะ ก็คือ ถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องแย่ มันก็จะมีแต่เรื่องแย่ที่เข้ามา ถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องดีๆนะคะ ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ ช่วงนี้เป็นไพ่หกไม้เท้ากับไพ่ The Magician ขออนุญาตดูไพ่แปดถ้วยค่ะ เหมือนคุณเองจำเป็นจำใจที่จะต้องหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างนะ ถามว่าคุณรักคนคนนี้อยู่ไหม คุณรักสถานการณ์นี้อยู่ไหม คุณมีเยื่อใยไหม เมย์รู้สึกว่าคุณมีเยื่อใยยังรักอยู่ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ ยังไงก็ต้องไป ยังไงก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็ต้องจากกันก่อน เป็นลักษณะประมาณนั้น ขยายไพ่แปดถ้วยค่ะ The Lovers ขึ้นมาเมื่อกี้ คุณหันหลังนะคะ ให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปหาสิ่งที่ใช่กว่า ไปหาสิ่งที่หัวใจคุณเองเรียกร้อง ไปหาสิ่งที่มันดึงดูดคุณมากกว่า มันเหมือนปลายทางเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องได้เจออะไรที่มันดีกว่านี้ คุณจะต้อง คุณจะต้องได้เจอคู่รักของคุณ คุณจะต้องได้เจอรักแท้ที่คุณเองต้องการมาตลอดนะคะ แล้วการตัดสินใจหันหลังให้กับอะไร หรือสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่มันควรทำแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณ เมย์รู้สึกว่าคลิปขึ้นมานะคะ ไพ่ขึ้นมาย้ำการตัดสินใจของคุณอีกครั้งว่าตัดสินใจถูกแล้วนะคะ เมย์ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องราวของใครนะ ขยายไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ สิบไม้เท้านะคะ The Fool เป็นไพ่สามดาบ สิบดาบ อืม คุณเองกลัวเสียใจนะ คุณเองมีความกลัวในใจว่าไปแล้วกลัวมันไม่ดี ไปแล้วกลัวไม่ได้ ไปแล้วกลัวไม่เจอสิ่งที่ดีกว่า ไพ่บอกว่าถึงอยู่ไปนะคะ ถึงปล่อยไปนานกว่านี้ สักวันหนึ่งอ่ะ คุณก็ต้องจบอยู่ดี ไม่จบวันนี้ก็จบวันอื่น นี่คือพลังงานคร่าวๆของชาวราศีธาตุลมนะคะ ไม่จบวันนี้ก็จบวันอื่น ไม่ตัดสินใจออกวันนี้วันอื่นก็ต้องออก เพราะว่าลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่ ลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าโอกาสดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ เซนส์คุณบอกอยู่แล้วนะ มันอยู่ที่ว่าคุณเองอ่ะจะฝืนตัวเองได้นานแค่ไหนแค่นั้นเองนะ จะหลอกตัวเองได้นานแค่ไหนนะคะ จะอยู่กับความกลัวอีกนานแค่ไหน ท่านแค่นั้นเลยนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่ตรงนี้ โอเคค่ะ สำหรับคนที่มีคู่กรณีต่อไปเราจะมาดูพลังงานของคู่กรณีของคุณนะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ ขออนุญาตดูค่ะว่าบุคคลคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอ่อ เมนนิดนึงค่ะ มันเป็น เหมือนเป็นข้อความหรือเป็นพลังงานที่ขึ้นมาว่าบางคนอ่ะ คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจทิ้งในสิ่งที่มีอยู่ เพื่อไปหาอีกคนหนึ่ง เพื่อไปหาคนใหม่นะ ก็ได้ แล้วคุณเองก็มีความกังวลว่าถ้าเลือกคนใหม่แล้วมันไม่ใช่ล่ะ ถ้าเลือกคนใหม่แล้วมันแย่ล่ะ แล้วมันพังล่ะ แล้วคุณเองจะเสียดายสิ่งที่คุณทิ้งมาไหมนะคะ นี่คือ มันเป็นคำถามในใจของคุณก็ได้นะ ขออนุญาตดูพลังงานของเขาคนนั้นค่ะ ห้าถ้วย เขาเสียใจนะคะ มีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกเสียดายอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขายังรักคุณอยู่นะ ไพ่สิบเหรียญ คุณกับเขาน่าจะเป็นครอบครัวนะคะ คบกันมานาน มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผูกพันกันมาค่อนข้างนาน แล้วค่อนข้าง เอ่อ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีการเลิกลากันง่ายๆ หรือมีการขาดกันง่ายๆ คนคนนี้เขายังยินดีที่จะดูแลคุณนะ เมย์รู้สึกว่าไปตลอดชีวิต อืม แต่เขารู้ว่าในอดีตที่ผ่านมา มันพังเพราะอะไร เขารู้ดี ถามว่าเขารักคุณอยู่ไหม เขายังมีความหวังกับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม เมย์รู้สึกว่าเขาเองยังมีความหวังกับมันอยู่ แต่การตัดสินใจอะมันขึ้นอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเอาอยัางไง หกดาบ ช่วงนี้น่าจะไม่ได้คุยกันเนาะ ห่างกันไปแล้ว เงียบกันไปแล้ว เป็นพลังงานของคนที่ทะเลาะกัน มีปัญหากันค่ะ อาจจะไม่เกิน หนึ่งเดือนนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้คุยกัน เงียบกันไป ไพ่หกถ้วย เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ ช่วงเวลาที่ห่างหายกันไป เขาเองก็ เมย์รู้สึกว่าถ้าดูจากไพ่ตรงนี้ เขาเองไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามา เขาเองอยู่กับตัวเอง พิจารณาในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา แล้วช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาเองคิดถึงคุณ พลังงานเขาอยากกลับมา อยากกลับมาเริ่มต้นความรักใหม่ๆ อยากกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจนะคะ อ่ะ ไหนขอดูต่อสิ ไพ่ห้าถ้วย Hermit <laughs> อย่างที่เมย์บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาไม่ได้มีใครนะ ถ้าเขาเคยมี เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ไม่ได้มีใครนะคะ เขาเองอยู่คนเดียว พิจารณาเรื่องราว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตตัวเองเนาะ เขาไม่อยากจะเสียสิ่งดีๆ ไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์ดีๆ ไม่อยากเสียอะไรที่คุณกับเขาสร้างมาด้วยกัน อ่า เป็นไพ่ Justice ไพ่หกเหรียญ บางคนถ้ามีเรื่องของการหย่านะคะ อ่า ถ้าคุณเองอยากหย่าจริงๆ แม้รู้สึกว่าเขาก็พร้อมที่จะหย่าให้นะคะ เขาก็อยากจะแฟร์กับคุณแหละ อยากจะยุติธรรมกับคุณนะ ขยายไพ่หกถ้วยค่ะ คิงถือไม้เท้าใต้สำรับเป็นไพ่ Wheel of Fortune มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาเนี้ยระหว่างคุณกับเขาอะ เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลย เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขายังมี passion กับคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่ แต่เขาทำได้แค่ปล่อยให้เวลามันผ่านไปแล้วมันเป็นไป เมย์รู้สึกว่ามันมีเรื่องที่คุณกับเขาอะจะต้องคุย จะต้องตกลงกันอยู่นะ แต่อาจจะยังไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ตกลงกัน ไม่ได้เคลียร์กันเรื่องนี้ เพราะเมย์รู้สึกว่าตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเงียบนะคะ ไม่คุยกันเลย คุณกับเขาไม่คุยกัน จบกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำได้คือเขาอยากจะให้คุณกับเขาอะวนกลับมาเจอกัน อยากที่จะให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะมันดีขึ้นนะคะ เมย์รู้สึกว่าตอนนี้จักรวาลหรือว่าดวงคุณกำลังกำลังดีขึ้นนะ เพราะเป็นไพ่เนี่ย เมย์รู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าเหนือกว่าเขาทุกอย่าง โชคชะตากำลังหมุนมาให้คุณนะคะ หมุนเพื่อให้คุณโชคดี ทำให้คุณ จะพูดยังไงดีอะ เขาคิดว่าคุณอะอยู่ได้ดีอะ แล้วอยู่ได้ดีมากๆโดยที่ไม่มีเขา เขารู้สึกว่าช่วงที่ไม่มีเขาอะ คุณเองชีวิตดีขึ้นนะ เขารู้สึกคุณเองสวยขึ้น หล่อขึ้น ดูดีขึ้น แล้วเขาเองดันเสียดายนะคะ ถามว่าเขามีคนอื่นไหม ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันจากไพ่ไม่มี มีโอกาสที่คนคนนี้จะติดต่อกลับมาอาจจะภายใน สองถึงสาม เดือน อาจจะเป็นช่วงเดือนตุลานะคะ เป็นเดือนหน้าก็ได้นะ ที่จะติดต่อกลับมานะ แต่ก็ตอบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อไหร่ เนื่องจากมันเป็นไพ่แบบภาพรวมนะคะ แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวดีกว่า จะได้บอกชัดเจนหรือว่า อ่า เจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นแบบดูดวงส่วนตัวเนาะ อ่า พลังงานของเขาตอนนี้เมย์ขอดูก่อนว่ามีอะไรอีกสิ่งที่เขาอยากบอกเมย์รู้สึกว่าคุณกับเขาอะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแลกันมาตลอดนะคะ คอย support กันมาตลอด แล้วเหมือนเขาเสียดายหรือ หรือเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วเสียดายความสัมพันธ์ดีๆอะที่มันต้องจบนะคะ อ่ะไหนดูซิว่า บุคคลคนนี้ถ้าเขาเองอะบอกคุณได้นะ ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ I am ready เขาบอกเขาพร้อมแล้วนะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาไม่พร้อม ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว Stay and leave me เขาไม่อยากให้คุณเสียเขาไป เออเขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ เขาไม่อยากปล่อยคุณไป I mess everything up นะคะ แล้วก็ I don't feel that way ใต้สำรับเป็น I wish I can do it อืมเดี๋ยวขอดูข้อความนิดนึง บางคนพลังงานเขาอะในอดีตที่ผ่านมาน่าจะบอกให้คุณไปเจอคนอื่นนะน่าจะบอกให้คุณว่าไปไปหาสิ่งที่มั่นคงกว่านี้เถอะ เพราะเขาไม่พร้อมนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณอยู่อ่าที่อยากบอกคุณตอนนี้เมย์รู้สึกว่า เขาอยากจะบอกว่า เขาขอโทษนะที่ทำทุกอย่างพัง แล้วการที่บอกให้คุณไปวันนั้นน่ะ มันไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วอะเขารักคุณนะ แล้วเขาอยากให้คุณอยู่กับเขานะคะอืมแต่ทันไหมเมย์ไม่รู้เมย์ให้ชาวราศีธาตุลมตัดสินใจเองนะคะชาวราศีที่เกี่ยวข้อง ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีตุลเนาะ ชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ชาวราศีกันย์นะคะ มีราศีอะไรอีก ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู น่าจะประมาณนี้นะคะะมาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณต่อคะ I want to be more than friends เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนเมย์รู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์เพราะตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ I couldn't let you get close to me ในอดีตที่ผ่านมาเขาไม่สามารถที่จะให้คุณอะเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้ หรือเขาไม่สามารถที่จะเปิดใจให้คุณได้นะคะ I regret lying to you เขารู้สึกเสียใจกับการที่โกหกคุณ บางคนเขาอาจจะโกหกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ I left you before you could leave me คนคนนี้เขาทิ้งคุณไปก่อนที่คุณจะทิ้งเขาซะอีก เพราะเขากลัวเสียใจ เขาไม่อยากเสียใจ ไม่อยากผิดหวัง I hide behind the material things นะคะ เขาปิดบังตัวตน ปิดบังความรู้สึกของตัวเองอะจาก จากสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็คือในเรื่องของการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า ทำเหมือนไม่รู้สึกอะไร I left when I saw you with someone บางคนเขาคิดนะคะว่าคุณเองมีคนอื่น หรือเขาอาจจะเห็นว่าคุณมีคนอื่นก็ได้ ก็เลยทำให้เขาไป อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันก็ได้นะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรชาวราศีธาตุลมคะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ Release your ex นะคะ The time has come to clear your energies ไพ่บอกอยากให้คุณปล่อยแฟนเก่าคุณไป Finance and careers นะคะ Financial issues are a factor in your love life right now ไพ่บอกอ่าตอนนี้การงานการเงินกำลังมีผลกระทบนะคะ เป็นปัญหาหรือปัจจัยหลักๆ ในเรื่องของอ่าความรักนะ การงานการเงินมีผลอยู่ Give your relationship a chance. Work on your partner uh, your partnership นะคะ บางคนถ้าคุณเองอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้อยู่ก็ทำได้นะ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่คุณน่ะ เมย์รู้สึกว่าบางคนก็ไม่อยากได้ละนะคะ อยากไปโฟกัสกับงานกับเงินมากกว่า ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะให้โอกาสแล้ว Flirt extend your light-hearted energy to others จะมีคนเข้ามาจีบคุณ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะในช่วงนี้ Pay attention to the red flag. The sign are cautioning you นะคะ แล้วก็ chemistry there is a strong magnetic attraction here เมย์รู้สึกว่าคนที่คุยอยู่ตอนนี้หรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามา อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมีเคมีตรงกันนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าให้ระวังนะคะ ดู red flag ไว้ด้วยว่าอะไรที่มัน ถ้ามัน ถ้ามันมีสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างว่ามันไม่ปกติ หรือมันไม่ควรเป็นในรูปแบบนี้หรือลักษณะนี้ให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เพราะว่าเซนส์ช่วงเซนส์คุณช่วงนี้ค่อนข้างแรง โอเค ไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมคะ หมายเลข สี่สิบเก้า Action speak loudly นะคะ Express your love through actions มันเหมือนไพ่อยากจะแนะนำคุณว่า ไม่ต้องฟังคำพูดนะ ให้ดูการกระทำดีกว่านะคะ การกระทำอ่ะ มันพูดชัดเจนนะคะ มันเสียงดังกว่าคำพูดอีกนะ หมายเลขเก้านะคะ slow down pause and allow things to unfold นะคะ ไพ่บอกว่า ลองช้าลงนิดนึงไม่ต้องรีบนะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน unfold ด้วยตัวของมันเอง ให้ปล่อยให้มันไหลไป ปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างมันแก้ไขด้วยตัวของมันเอง ถ้ามันเหนื่อยมากที่จะต้องไปแก้ไขหรือแก้ปัญหานะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข ห้าสิบ นะคะ Consider your foundations. Look at how committed committed you are to love. ไพ่ใบนี้เมย์รู้สึกว่าไพ่อยากจะถามคุณว่าคุณพร้อมหรือยังนะคะ ที่จะมีครอบครัว คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมที่จะ commit กับความสัมพันธ์หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้ลุย ถ้ายังไม่พร้อมให้สร้างตัวเองก่อนนะคะ ให้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ฟังมาแบบ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ขอบคุณจริงๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพราะเมย์ตั้งใจทำให้ทุกคลิปนะคะ ทำให้ทุกคนนะ ก็อย่าดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิป ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย